สวัสดีครับ เนื่องจากว่าวันนี้กลุ่มมังกี้ชลบุรีเขาจะไปกางเต็นท์กันที่ น้ำตกกระทิงจังหวัดจันทบุรีนะครับ ผมเลยได้อาศัยไปร่วมทริปกับเขาด้วย ปกติแล้วช่วงนี้ว่างครับ จะไปวันธรรมดาก็ได้ แต่ถ้าไปแล้วไม่มีใครเลยนี่กลัวจะหัวโกรนเอา เอาเป็นว่ามีเพื่อนดีที่สุดครับ เลยขออาศัยร่วมทริปเขาด้วยสำหรับทริปนี้ เส้นทางที่ผมใช้นี่จะมาทางอำเภอวังจันทร์นะครับ มาทางอำเภอแก่งหางแมว ซึ่งเส้นทางนี้จะสวยงามมากครับ ผ่านป่ายาง ผ่านบึงน้ำใหญ่ๆ หิวก็แวะกินตามร้าน เหนื่อยก็นั่งพักครับ ตอนนี้มาเจอวิวสวยๆ บึงน้ำใหญ่ๆ ก็ขอนั่งพักซะหน่อย ออกจากบึงน้ำมาก็ไม่นานก็มาถึงแล้วครับ ซึ่งเส้นทางเดินทางจากบ้านผมมานี่ก็ไม่นานเท่าไหร่ จะนานตอนผมโอเอละครับ ขี้เกียจตื่นเช้า แล้วก็ อยากมาเรื่อยๆ ไม่เร่งไม่รีบ เลยไม่ได้มาพร้อมกลุ่มเขานะครับ เพราะว่าต้องไปรวมตัวกับเขาแต่เช้าเลย อยากเดินทางแบบสบายๆมากกว่า เลยแจ้งทางกลุ่มเขาไว้ว่าขอตามมาทีหลัง
มากางเต็นท์นอนครับ คนเดียวคันเดียวครับ
ตอนนี้ก็เจอจุดจอดรถแล้วก็ทีมมังกี้ชลบุรีนะครับ เขากางเต็นท์อยู่ชายน้ำตรงนู้น เดี๋ยวผมไปเสียค่ากางเต็นท์ก่อนครับ
ตรงไหนครับ อ๋อศูนย์บริการตรงนู้นใช่ป่ะครับผมขอบคุณครับ อ๋ออันนี้ร้านค้าอยู่นี่เนาะ ไม่มีอาหารขาย อ๋อครับผม งั้นเดี๋ยวผมวนอย่างนี้เนาะ ตรงนี้ก็ได้นะรถมาข้างหลังครับ
ที่นี่จะมีศูนย์บริการอยู่นะครับ แต่ไม่มีอาหารขาย แล้วก็เวลาเราเข้ามาครับ จะเป็นอาคารแรกเลยอยู่ทางซ้ายมือ จะเป็นอาคารอำนวยการที่เราจะต้องมาเสียค่ากางเต็นท์สามสิบบาทนะครับ เราจะได้บัตรสำหรับกางเต็นท์มา จากนั้นผมก็ขี่รถมาจอดตรงที่กลุ่มเขาจอดกันนะครับ เดี๋ยวขอจอดใกล้บิ๊กไบค์หน่อยละกัน เดี๋ยวสักวันหนึ่งมังกี้คงโตเท่ากับบิ๊กไบค์ครับ เดี๋ยวพยายามรดน้ำหน่อย แต่หลังจากที่ออกจากงานประจำมานี่ยังไม่ได้หาน้ำเพิ่มเติมเลยครับ เที่ยวอย่างเดียว มีแววว่าจะใช้มังกี้ยาวซะแล้วครับ จนกว่าจะขี่ไม่ไหว ตรงจุดจอดนี้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ เวลาผมจอดนี้ก็จะดูต้นไม้นิดนึงว่าข้างบนมีกิ่งไม้ผุไหม เดี๋ยวถ้าเกิดกิ่งร่วงลงมาเนี่ยจะโดนถังบุบเอาได้ เพราะว่ามังกี้เนี่ยแต่ละปีจะเปลี่ยนสีถังไปเรื่อยครับ แล้วเขาบอกว่าเวลาจะสั่งมาเนี่ยบางทีไม่มีสแปร์อาจจะต้องทำสีใหม่ ตอนนี้ผมก็กางเปเสร็จเรียบร้อยครับ คืนนี้ผมจะนอนเป ส่วนเพื่อนสมาชิกนี่เขาออกไปซื้ออาหารกันข้างนอก หลังจากที่ผมกางเปเสร็จก็เดินมาสำรวจพื้นที่รอบๆ และนั่งรอเพื่อนสมาชิกกลับมา ซึ่งจุดที่ผมนั่งก็นั่งดูชมวิวต้นไม้เพลินๆไปครับ ซึ่งถือว่าที่นี่สถานที่สวยงามเลยทีเดียว
เดี๋ยวจะไปดูน้ำตกหน่อย เดินเลาะสะพาน
เดินทะลุได้ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้ดูได้
ตรงหัวสะพานนี้เราจะมองเห็นน้ำตกบนเขาสูงๆครับ ถ้าเกิดมองด้วยตานี่ค่อนข้างเป็นน้ำตกใหญ่และก็ยาวมากเลยครับ ดูจากวิดีโอจะดูเล็กๆไปนิดนึง เมื่อก่อนผมมาไม่เคยสนใจเลยครับ เนื่องจากปั่นจักรยานมามาถึงก็มืดแล้วนอนเช้าก็ต้องรีบไป เพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยววันถัดไปก็ต้องวันทำงานอีก ก็เลยทำให้ไม่เคยเห็นว่าตรงนี้มีน้ำตกสักที พอเดินผ่านเส้นทางธรรมชาติมาก็จะมาถึงจุดห้องพักครับ ที่นี่จะมีห้องพักให้จองกันด้วย หลังจากนั้นก็จะมาจุดน้ำตกชั้นที่หนึ่ง สอง สามนะครับ ซึ่งตอนเย็นเนี่ยผมจะมานั่งแค่น้ำตกผมไม่รู้ชั้นที่เท่าไหร่ สองหรือสามไม่รู้ครับ ก็จะเป็นแอ่งเล็กๆครับ สามารถลงไปแช่ได้แต่ไม่ลึกนะ เท่าที่ลองเอาเท้าจุ่มดูแล้วน้ำค่อนข้างเย็นทีเดียวครับ แล้วก็วันนี้ผมทำนู่นทำนี่ค่อนข้างร้อนและเดินมาเหนื่อย กลัวว่าจะน็อกเอาเลยเอาเป็นว่านั่งพักสักพักหนึ่งแล้วกลับไปจุดกลางเต็นท์เลยดีกว่า
ขออนุญาตเก็บไปลงคลิปนะครับ ใครหนีเมียมาหนีเจ้าหนี้มาบอกด้วยละกัน เดี๋ยวเบอร์ให้
มันมีหมอคนหนึ่งที่บอกว่า
ครับ สวัสดีครับ
รถไม่เห็นเป็นอะไรเขาว่ายิ่งดี
สมาชิกเรา
ครับ
<laughs>
ครับ
ช่วงหัวค่ำผมนั่งคุยกับเพื่อนสมาชิกสักพักหนึ่งก็ขอตัวเข้านอนก่อนครับ ก็อาศัยเที่ยวตอนกลางวันและทำกิจกรรมช่วงกลางวันเท่านั้น ส่วนกลางคืนนี่ถ้านอนดึกจะมีอาการปวดหัวเลยแจ้งเพื่อนสมาชิกว่าขอนอนก่อนละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ร่วมกิจกรรมอื่นๆด้วย เช้านี้ทางทีมสมาชิกจะพากันขึ้นไปดูน้ำตกครับ เดี๋ยวผมร่วมเดินกับเขาไปด้วย เท่าที่มานี่เคยเดินมาแค่ชั้นหนึ่งชั้นสองครับ เมื่อสักสิบกว่าปีมาแล้ว ยังไม่เคยเดินขึ้นข้างบนเลย มาคนเดียวบางทีก็ระแวงระแวงเหมือนกันไม่กล้าขึ้น ตอนเดินขึ้นมานี่ผมมาที่หลังเขานะครับ มีชั้นอื่นๆผมไม่ได้แวะดูกลัวลื่นล้ม เพราะว่ามีก้อนหินและมีตะไคร่เกาะตามก้อนหินอยู่
หมดแล้วหรืออยู่นี่กัน
เลยตามเข้ามาอยู่ชั้นที่ห้าครับ พอดีมีสมาชิกลงไปดูเดี๋ยวขอลงไปดูซะหน่อย
เหรอ อ๋อชั้นที่ห้าแม่สูงไหม
สวยสวย
เหรอ
ตกลงไปเนี่ยสวยเลยครับ
คุ้มค่าการลงไปดูนะ โอเคโอเค ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยเลย
<laughs>
ตรงนี้น่าจะเป็นชั้นที่เจ็ดครับ จำไม่ได้แล้ว มาภาคที่หลัง ตรงนี้จะเป็น หน้าผาน้ำตกลงมาครับ แล้วก็เป็นทางลาดยาวเลย แล้วก็เดี๋ยวตัดไปที่ชั้นที่แปดเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์ทีเดียว จากชั้นนี้จะขึ้นไปอีกเป็นชั้นที่เก้าได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ขึ้นเนื่องจากว่าเส้นทางดูลื่นๆ แล้วก็ที่จุดนี้จะมองเห็นวิวเมืองได้ชัดเจนมากเลยครับ แล้วก็จุดนี้ทุกคนก็พากันเล่นน้ำ เดี๋ยวผมขอเล่นน้ำกับเขาสักหน่อย ไหนๆก็มาถึงแล้ว จะดูเก๊ๆกลางๆสักนิดนึงนะครับ
สำรับร่างกาย
อยากเที่ยวให้นานๆแล้วมากกว่านี้เลยไม่อยากทำอะไรผีผาม เนื่องจากว่าบริเวณนี้ตะไคร่เยอะมาก ก้าวผิดก้าวพลาดนี่ลื่นหัวฟาดนี่มีโอกาสน็อกสูงมากครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณกลุ่มเพื่อนสมาชิกมังกี้ชลบุรีนะครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสได้ร่วมทริปด้วย และขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับร่ำรวยแข็งแรงสวัสดีครับ